สวัสดีตอนเช้าจ้าทุกคน ตี 5:45 แล้ว มื้อนี้มาเทิงลมเทิงฝนเลยจ้า มื้อนี้เนาะ หนาว หนาวทุกคน แต่ว่าก็บ่เท่ามื้อวานเนาะ คันฝนตกเนาะ อุณหภูมิมันสิสูงขึ้น คันฝนเซาตกแล้วอุณหภูมิมันสิลดลงเนาะ คาดว่าฝนมันสิตกฮอดมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกฮอดมื้ออื่นวันศุกร์จั่งสิแดดออกว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็อากาศมันก็สิเย็นลงเนาะ เช้านี้ลานจอดรถมืดมืดทุกคน เพราะว่าแสงไฟโซลาร์เซลล์มันบ่ออก ไฟสปอตไลท์เนาะ มันใช้แสงโซลาร์เซลล์ ฝนตกยังมื้อยังคืนเนาะ จนฮอดตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ ก็เลยเป็นมืดๆ เนาะ ฝนตกอิหยังสิเกิดขึ้นเนาะ ทุกสถานการณ์ เฮาก็ต้องทำงานของเฮาต่อไปเนาะ แดดออก ฝนตก หนาว พายุเข้า ทำงานเช่นเก่าเช่นเดิมจ้าทุกคนเนาะ มนุษย์ขี้เหม็นเนาะ <laughs> ให้เว้าว่าจั่งซี้โลดเนาะ พุ้นลมลม เป็นมืดๆ เนาะ เป็นหน้าบ่ใสเด้ทุกคน เพราะว่ามันมืด ข้างนอกมืดเนาะ เตรียมโตสิลงจากรถแล้วแหละ หมู่เขาไปเบิดแล้วเนาะ ชลิสาก็แบบนี้แหละทุกคน ว่าจะบ่อัดคลิปอะเด้ ว่าจะบ่อัพตอนเช้า เพราะว่าหยัง อินเทอร์เน็ตชลิสาหมุนติ้วติ้วอยู่ทุกคน อัพบ่ได้ บอกว่าบ่มีสัญญาณว่าซั่นว่ะ ข้อยก็งงอยู่ ข้อยคือเบิ่งคลิปได้วะ บัดเวลาที่ข้อยจะอัพมันคืออัพบ่ได้นะ มื้อวานนี้มีเอเจนซี่โทรมาเนาะ แต่ว่าชลิสาบ่ได้รับสายเนาะ ก็เลยบ่ได้คุย บัดนี้เพิ่นก็เลยส่งอีเมลมาบอกว่าให้ชลิสาโทรกลับเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้โทรกลับทุกคน เพราะว่าหยัง หนึ่งก็คือจำบ่ได้ว่าเจ้าของสมัครตรงใดไว้วะ แล้วก็สองเพิ่นบ่บอกโลเคชันโรงงานเนาะ ว่าอยู่ไส คันมันไกลชลิสาก็บ่อยากไป เพิ่นก็บ่บอกหั้นนะทุกคน แต่ว่าตอนที่สมัครก็สมัครโรงงานใกล้บ้านนี่แหละ ก็บ่แน่ใจว่าเป็นชาโลลาหรือว่าเป็นลิสปีหม่องชลิสาอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก็บ่แน่ใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันที่สามเลยเนาะ ก็คือหลักๆ ชลิสาลังเลแหละทุกคนว่าจะไปดีบ่ไปดี งานใหม่จะโอ้บ่ เพื่อนร่วมงานจะเป็นจั่งใด ชลิสาก็แบบสองจิตสองใจอะนะทุกคน อยู่นี่ก็เพื่อนก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่งานก็บ่เท่าใด เพื่อนร่วมงานนี่แหละ มันเฮ็ดให้ใจชลิสานี่บ่อยากอยู่ แล้วก็ที่สำคัญ ที่สำคัญเลยนะ งานมันบ่มั่นคงจ้ะ งานไม่มั่นคงเลย เบิ่งแผนงานเพิ่นเนาะ แบบว่าออเดอร์ลูกค้านะ มันน้อยหน่อยทุกคน ประมาณเดือนกันยา กันยาเนาะ บ่ฮอดด้วยซ้ำไป งานก็จะเบิดแล้ว เพราะว่าช่วงปีที่แล้วนี่ชาลิสาโดนพักงานไป 10 กว่ามื้อนะ ก็ประมาณเดือนกันยาแล้วก็ตุลาเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยคิดอยากหางานที่มันมั่นคงแหละ แต่ว่ามันเป็นอยู่กับใจเจ้าของแหละทุกคน หลักๆ ใจแบบว่าลังเลนะว่าจะเอาจั่งใดดี สิก้าวก็บ่ก้าวจั่งซี้แหม เป็นอยู่ที่ใจเจ้าของนี่ล่ะ บ่ได้เป็นกับแนวอื่นดอก กะลองเบิ่งก่อนว่ามื้อนี้เพิ่นสิโทรมาอีกบ่ คันเพิ่นโทรมาชาลิสาจะโทรกลับเนาะ แล้วก็ถามเพิ่นว่าโลเคชันอยู่ไส ไกลบ้านบ่นะ จั่งสิทำการพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะ ไปจ้ะ เข้างานกัน